สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ เก็บเยลลี่หมดให้กระโดดสองจังหวะครับ ระหว่าง skill นะครับให้กระโดดทำลายสิ่งกีดขวางด้านบนด้วยนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหมีลุงเลยนะครับ ใช้ไม้เคาะสองครั้งนะครับ พอไม้เคาะมานะครับให้รีบใช้ทันทีเลย ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บหมีลุงนะครับ บริเวณนี้ให้กระโดดสองนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ ให้เก็บเฉพาะตัวใหญ่อย่าเก็บลูกไฟนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะแบบย้อยนะครับ skill ใกล้จบนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยหลังจากนั้นให้กระโดดยื้ออีกสองจังหวะ จะลงขวดเลือดพอดีครับ ใช้ไม้เคาะสองครั้งนะครับ ให้กระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ อย่าไปตายบนแท่นนะ ปล่อยตกหลุมแล้วกระโดดยื้อสองจังหวะใต้หลุมนะครับ skill ใกล้จบกระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็กระโดดยื้ออีกสองจังหวะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ เก็บหมีลุงด้วยนะครับ ใช้ไม้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะแบบไวๆนะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ไม้เคาะที่เหลือให้หมดเลยนะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะตามแนวหมีลุงได้เลย